สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ได้ทำเบรก ดิสเบรคหลังนะครับของคลิกนะครับผมคลิก125นะครับแต่ว่า ใส่ชุด ล้อนะครับล้อเป็น PCX นะครับใส่ชุด ช่วงล่าง PCX นะครับผมที่ผมทำคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ครบปีพอดีนะครับพี่เขามา ปรับเบรกเปลี่ยนเบรกนะครับผม ก็เลยหามุมให้ใหม่นะครับ หามุมให้ใหม่แบบว่าเอา มัน ห่างจากท่อหน่อยนะครับก็เลยเอาไว้ด้านบนนะครับเหมาะสุดนะครับผม แบบนี้นะครับแบบนี้เลยเหมาะสุด ก็มันจะ ใส่น็อตได้ง่ายนะครับโดยที่ไม่ต้องไปแปลงอะไรเยอะนะครับเพราะว่าของเก่าที่ผมทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับเป็นแบบเหล็กแบบเนี้ยแต่ว่า ต้องยึดที่อาร์มด้านหลังนะครับ ตรงนี้มันต้องมาแปลงพวกนี้มันจะ ต้องมาแปลงปั๊มตรงนู้นด้วยนะครับมันจะเสียเวลามากกว่านะครับ ถ้าหากใครอยากจะทำ ดิสเบรคหลังติดตั้งกับ PCX ปี 2018 19 20 นะครับผม ก็จะได้ทรงนี้นะครับผมปรับทรงมาเหลือแค่ทรงเดียวนะครับ ทรงที่อยู่ด้านหลังนี่ผมก็จะ ไม่ได้ทำแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ตอนนี้นี่ผมก็จะเป็นของเก่านะครับผมจะแปะให้ดูจะอยู่แบบนี้ครับ จะอยู่แบบนี้นะแล้วก็ปั๊มมันจะมาอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาออก โล่งๆก็เอามาติด ด้านบนแทนนะครับ เอามาติดไว้ด้านบนแทนนะครับ ติดด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ เชื่อม เป็นอลูมิเนียมให้นะครับ รอบนะครับเชื่อมแบบนี้แล้วก็ด้านหลังรอบนะครับ อันนี้จะตกแต่งอาร์มนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมจะ ทำเป็นร่องหน่อยนึงนะครับจากอาร์มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น็อต คาลิเปอร์เนี่ยมันหมุนได้นะครับ1ตัวไม่งั้นมันเข้าไม่ได้ครับเพราะว่า จาน220มิลมันจะ ข้างหน้าสุดมันจะได้แค่นี้นะครับแล้วก็ด้านหลังมันก็จะได้ตรงนี้พอดีเลยมันจะมาติดเหลี่ยมนะครับผมมันจะมาติดเหลี่ยมตรงนี้ นิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องเอา แต่งหลบออกนะครับเพื่อที่ให้ บล็อกเบอร์12เข้าได้นะครับตรงนี้นะครับหน่อยนึงนะครับต้องเสียพื้นที่หน่อยนึงนะครับต้องบอกไปก่อนนะครับผม แน่นหนานะครับล้อลื่นหมุนล้อให้ดูก่อนครับ อันนี้รถพี่เขามันเสียงคลัตช์ดังนะครับลูกปืนคลัตช์มันดัง อันนี้เขาไม่ให้ซ่อมนะครับทำเฉพาะเป็นบางจุดนะครับ อันนี้สายจริงสายก็ยาวนะครับสายเดิมมันยาวมากแล้วก็ ผมก็หดไว้นะครับใต้นี่นะครับ ล็อกไว้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับล็อกไว้ใต้ท้องนะครับ นี่เป็นปั๊มเกรด A นะครับเกือบแท้แต่ว่าไม่แท้นะครับ เกือบแท้ นี่ฮะแล้วเวลาเบรกนะครับ จะให้ดูในช่วงยุบตัวนะครับ อาจจะไม่เห็นนะมือผมสั่น นะครับผม นะ เล็งดีๆกัน นะครับ ก็ จะทำให้ล้อลื่นที่สุดนะครับแล้วก็ท่อไม่บังนะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับท่อไม่บังปั๊มนะครับแล้วก็ ปั๊มจะไม่ร้อนนะครับผมปั๊มจะไม่ร้อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้ มันจะบังปั๊มนะครับแล้วก็มีโอกาสร้อนด้วยนะครับผม ไม่ให้ติดนะครับต้องหมุนคล่องนะครับผม ก็ทำไปถ้าหากว่าผมทำแล้วมันเอียงมันเป๋ยังไงผมก็ รับผิดชอบให้นะครับผมถ้าหากว่ามันไม่ตรงแบบว่า ถ้าเบรกแล้วมันเสียงอืดอาดอืดอาดอืดอืดอืดดังแรงๆแบบนี้ฮะถ้าเกิดมีนะครับ ผมก็จะแก้ให้นะครับผมแต่ว่าถ้า เป็นการแบบ ผ้าเบรกอาจจะเอียงนิดๆหน่อยๆนะครับก็ ไม่ได้เคลมให้นะเพราะว่ามัน มือสองมือนะครับในการปรับตั้งเนี่ยมัน ไม่ร้อยหรอกครับผมมันจะไม่100%เท่าไหร่หรอกครับมันก็ ประมาณ 70-80 นะครับผม 70-80% เท่านั้นนะครับ แต่รับประกันครับว่าถ้าหากมีปัญหาผมแก้ให้นะครับ แล้วก็ผมทำเนี่ยไม่ได้ลอง บูทนะครับผมไม่ลองบูท น็อตด้านในนะครับมีแค่ จับเบรกลงแล้วก็ยึดน็อตได้เลยนะครับไม่ต้องลองแหวนลองอะไรนะครับ ตามสเปคที่ผมทำนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับผม ส่วนปั๊มบนก็ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปั๊มของผมเองแหละนะครับ ปั๊มผมเองเดี๋ยวมาดูกัน นี้ด้านล่างเนาะดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้บ้างนะครับมุมนี้ก็ โอเคนะครับเห็นปั๊มอยู่นะครับอันนี้ผมใช้ปั๊มเป็นปั๊มข้างล่างนี่เป็นปั๊มเวฟ 125R นะครับผม เวฟ 125R 2 pot นะครับ2 pot โอเคนะครับด้านล่างเดี๋ยวมาดูด้านบนนะครับด้านบนผมก็ใช้เป็น อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่อันนี้เป็นปั๊มของผมเองนะครับ ไม่เห็นมันมืดนะครับผมฝาเนี่ยเอามาใส่ฝั่งนี้นะครับ ฝาเทียมใหม่ๆจะมาวางฝั่งนี้ เพราะว่า ยางครอบมันคนละเกรดนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้มันไม่ค่อยรั่วนะครับผมแต่ว่า ผมเอายางครอบฝั่ง ยกฝาฝั่งนี้นะครับมาวางไว้ฝั่งนี้ของใหม่หมดเลยนะครับ นะฮะของใหม่แต่ว่าฝาเก่าเพราะว่าเป็นฝาฝั่งโน้นนะครับฝาฝั่งโน้น เอาฝาใหม่มาไว้ฝั่งนี้ฝาเก่ามาไว้ ฝั่งนี้นะครับ นี่ฝาของแท้นะครับน้ำมันมันจะไม่รั่วตรงฝานะครับ นี้ รอยฝาเก่ามันนั่นแหละมันซึมนะครับผมมันซึมแล้วมันทำหน้ากากแตกหมดเลยนะครับ ผมก็เลยย้ายจากฝานี้มาไว้ฝาโน้นฝาโน้นไว้ฝานี้นะครับอันนี้เป็นปั๊มใหม่นะครับ เหล็กยังใหม่ๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าหากใครสนใจ ติดตั้งดิสเบรกจริงๆก็โทรมา ติดตั้งได้เลยนะครับถ้าหากใครอยากโทรมาสอบถามเรื่องราคาหรือว่าเรื่องอะไรก็ลองโทรมาดูนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีนะครับผม